ครับผม ผมชื่อนายณรงค์ศักดิ์อาจิมา ทำงานประจำอยู่เทศบาลเมืองแพร่ เป็นลูกจ้างประจำ พอดีผมได้รู้จักอาหารชีวภาพ เพชรยิ้มสยามนาโนตัวนี้มีดีจริง และจะลดคุณภาพเพราะว่าเราใช้ปุ๋ยเคมีน้อยลงและประหยัดต้นทุนครับผม
มีโอกาสมาแนะนำให้ผู้ช่วยใช่ไหมครับ
ครับผมจะได้มีโอกาสมานำให้ผู้ช่วยครับผม
ผู้ช่วยที่เราอยู่ตอนนี้อยู่หมู่ไหนนะครับ
อยู่หมู่สองครับ
หมู่สองโทษนะครับ ผู้ช่วยชื่อผู้ช่วยอะไรนะครับ
ผู้ช่วยอาคมไข่ทาครับ หมู่ที่สองหนองม่วงไข่
จังหวัด
นะครับ จังหวัดแพร่ครับ
อ๋อตอนนี้ที่เราอยู่นี่คือเป็นของจังหวัดแพร่นะครับที่มาดูว่าไร่ข้าวโพดที่ได้ใช้นะครับ
ครับ
ยิ้มสยามตาเพชรของเราว่ามันดีจริงหรือเปล่านะครับ ผมเองก็มีโอกาสมานะครับ รู้จักกับพี่กุ้งแล้วก็ท่านผู้ช่วยนะครับ ทีนี้เราได้ใช้นะครับ ฉีดทั้งหมดนี่คือกี่ครั้งแล้วครับ แปลงนี้
แปลงนี้สีดประมาณสามครั้งครับ
ฉีดไปสามครั้งแล้วใช้ยังไงครับ
ครับ
เรื่องของเคมีรองพื้นอะไรยังไงบ้างครับ
ก็มีการปลูกครั้งแรกก็รองพื้นไอเคมีสิบห้าสิบห้านะครับ
อ๋อสิบห้าสิบห้า
หลังจากนั้นก็ใช้ไอเพชรยิ้มสยามพ่นสามครั้งนะครับ มันก็ประหยัดปุ๋ยเคมีไปเยอะนะครับ
เห็นผู้ช่วยบอกว่าเดิมทีต้องใช้เคมีอีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ เดิมทีทำปีก่อนๆนะครับ ก็ใช้เคมีสองรอบครับ ตอนนี้ใช้
อ๋อ
เคมีรอบเดียวครับ
รอบเดียว แล้วตอนนี้ที่เห็นต้นนะครับลำต้นนี่คือประทับใจยังไงบ้างครับของข้าวโพด
ประทับใจคือว่าใบใหญ่ยาวต้นลำต้นใหญ่ครับ
ใบใหญ่ยาว ครับใหญ่ยาวแล้วก็ลำต้นใหญ่
ครับ ลำต้นใหญ่
ครับนี่คือนี่คือลำต้นนะครับลำต้นที่ที่ผู้ช่วยได้บอกว่าลำต้นใหญ่นะครับนี่คือลำต้นของข้าวโพดนะครับที่อยู่ที่มือพี่กุ้งนะครับนี่คือลำต้นแต่ละต้นแต่ละต้นนะครับที่ได้ใช้นะครับแล้วในการใช้แต่ละครั้งนี่คือเอ่อในการฉีดนี่คือผู้ช่วยฉีดเองหรือว่ายังไงครับ
ตั้ง ฉีดเองครับ เพราะว่า
ฉีดเองได้ปิดปากปิดจมูกหรือเปล่าครับ
ครับไม่ได้ปิดครับเพราะเป็นชีวภาพนะครับ
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่มีอันตรายครับตัวนี้ครับไม่มีอันตรายพ่น
ไม่มีอันตราย คือผู้ช่วยลองมาแล้วพูดง่ายๆลองมาแล้วครับนี่คือต้นข้าวโพด
ครับ ผมตัวเองครับลองลองเสร็จแล้วครับ
ลองเสร็จแล้วนะครับฉีดไปแล้วนะครับ
ครับไม่ไม่ได้ปิดหน้าปิดตาเลยครับ
อ๋อครับครับครับ
เพราะไม่มีสารพิษครับ
นี่
มันเป็นชีวภาพนะครับ
ครับ อืมแล้วเกษตรกรที่ผมรู้มาทางหนองม่วงไข่เราทางโซนนี้นะครับใช้เคมีเยอะ
ครับ ใช้เคมีเยอะขนมมะไข่
อืมครับใช้เคมีเยอะแล้วก็มันก็อย่างว่านะครับอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ส่วนที่หนึ่งคือเปลืองตังค์เยอะ
ครับ
นะครับส่วนที่สอง
อันนี้ลดลดต้นทุนด้วยครับเนี่ย
อ๋อครับครับครับ
ลดต้นทุนเยอะ
ครับ
และได้คุณภาพ
ครับ
คุณภาพเป็นยังไงบ้างครับ ประทับใจยังไงบ้างครับ เท่าที่เห็นเท่าที่เห็นครับ
ก็ประทับใจ ประทับใจก็คือว่า ถูกที่ไหนใหญ่ยาวนะครับ
ถูกที่ไหนใหญ่ยาวอ๋อ
ครับต้นลำต้นใหญ่ใบใหญ่ครับ
ครับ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 โดนตรงไหนทั้งใหญ่ทั้งยาว
ใช่ครับโดนตรงไหนทั้งใหญ่ทั้งยาว
ครับนี่คือนี่คือต้นข้าวโพดนะครับที่ได้ใช้นะครับ
ครับ
นี่ผมยืนอยู่ที่บนเป็นบนคันนานะครับที่กุ้งเองกับ ท่านรองนะครับ ยืนอยู่ข้างล่างนะครับ นี่คือต้นของข้าวโพดนะครับ สูงอายุเท่าไหร่ครับต้นนี้ครับ
อายุตอนนี้ก็สองเดือนแล้วครับ
ประมาณสองเดือนพันธุ์อะไรครับที่ใช้อยู่
ครับประมาณสองเดือนครับพันตองเก้าครับ
พันตองเก้าครับ นี่คือสิ่งที่เราได้ใช้กับผลิตภัณฑ์ เพชรนะครับ ยิ้มสยามของเรานะครับ ก็ ผู้ช่วยครับ มีโอกาสฝากบอกว่าถ้าท่านใดอยากใช้หรือลังเลอยู่ หรือเอ๊ะใช้เคมีดีหรือเปล่านะครับ ควรแนะนำเขายังไงดีครับ เท่าที่เราได้ใช้ครับ คิดว่าจะแนะนำยังไง
ครับก็อยากให้เกษตรกรทุกท่านนะครับใช้ไอ้เพชร ยิ้มสยามมันจะประหยัดเคมีลงเยอะครับอยากจะให้เกษตรกรทุกท่าน หันมาดูแลตัวนี้ครับเป็นชีวภาพด้วยแล้วก็ ไม่ไม่มีอันตรายต่อสุขภาพเราครับ ของไอ้เนี่ยครับเพชรยิ้มสยามครับแน่นอนกว่าครับ
โอ้โหแน่นอนกว่านะครับแล้วพี่กุ้งล่ะครับ
ครับ
ในหน้าที่พี่ทำงานราชการนะครับ จะคิดว่าจะแนะนำชาวบ้านหรือคิดว่าจะช่วยแนะนำยังไงดีครับ
ครับผม
ในส่วนของตรงนี้
อ๋อส่วนผมส่วนผมนะจะแนะนำให้ชาวบ้านใช้คำว่า เพชรยิ้มสยามนาโนต่อเพราะว่ามันมีคุณภาพไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์และเป็นประโยชน์ต่อ มวลชนและ พืชโตไว ยัง คือไม่ไม่ได้ผลผลิตต่ำแต่ได้ผลผลิตสูง เพราะว่าเกษตรกรบ้านเราใช้แต่เคมี ลืมชีวภาพไปเลย แต่เดี๋ยวนี้ผมปลุกระดมมาให้ใช้ชีวภาพ เพชรยิ้มสยามนาโนครับผม
โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ ก็ขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ ที่ได้มาแนะนำได้เปิดโอกาสให้เพชรยิ้มสยามมาได้ใช้ที่ จังหวัดแพร่ของเรานะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ว่านี่คือผลงานที่เราได้ใช้กับเพชรยิ้มสยามนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่กุ้งกับผู้ช่วยไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับผมครับ
ครับ